อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
เอริก เทนฮากย้ำแมนยูจำเป็นต้องทุ่มงบช็อปไม่งั้นสู้ทีมอื่นยาก เอริค เทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุปีศาจแดงจำเป็นต้องลงทุนอย่างหนักในตลาดการเสริมทัพเพื่อจะได้ต่อกรกับทีมอื่นๆได้ พร้อมไม่ขอให้ความคิดเห็นเรื่องอนาคตของเมสันกรีนวูด เอริค เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าทีมของตนจำเป็นต้องลงทุนเสริมทัพอย่างเต็มที่หากหวังจะต่อกรกับทีมอื่นในลีกได้ ฤดูกาลก่อนแมนยูสร้างผลงานได้ดีในระดับหนึ่งจากการคว้าแชมป์คาราบาวคัพรวมถึงคว้าอันดับ 3 ในลีก แต่หลายคนยังมองว่าปีศาจแดงยังจำเป็นจะต้องเสริมทัพหากหวังจะยกระดับตัวเอง ซึ่งตอนนี้พวกเขาก็ได้เมสันเมาส์กับองเดโอนาน่ามาเป็นแกนหลักในระดับทีมชุดใหญ่ แถมยังได้ตัวลาสมุสฮอยลุนหัวหอกชาวเดนมาร์กจากอตาลันตาด้วย อย่างไรก็ตามมันก็มีการตั้งประเด็นว่าการเสริมทัพในระดับนี้ถือว่าเพียงพอหรือไม่ หลังโดนเลี้ยงในติกถามว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสริมทัพของทีมหรือไม่เทนฮากก็ตอบว่า แน่นอนผมมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยอย่างเต็มที่แต่คุณก็เห็นแล้วว่าทีมอื่นๆลงทุนกันไปมากแค่ไหนและในการทำศึกพรีเมียร์ลีกคุณไม่มีทางต่อกรเพื่อระดับสูงๆได้เลยถ้าคุณไม่ลงทุนกับขุมกำลังของคุณ คุณก็เห็นแล้วว่าตลาดมันเป็นยังไงแต่ผมไม่สามารถทำอะไรเพื่อมันหรือทำอะไรเพื่อคนอื่นของยูไนเต็ดได้มันเป็นทางเลือกถ้าคุณอยากจะต่อกรกับทีมอื่นคุณก็ต้องลงทุนเป็นธรรมดา เรามองหาคุณภาพที่ดีกว่าเดิมเสมอดังนั้นถ้าคุณอยากทำงานที่ยูไนเต็ดแล้วล่ะก็คุณก็ต้องทำผลงานให้ตรงกับมาตรฐานที่เราตั้งเอาไว้สูงมากๆให้ได้ และเมื่อเราเจอช่องที่จะทำให้เราเป็นทีมที่ดีขึ้นได้เราก็จะทำมันให้ได้เพราะทุกคนคาดหวังผลงานดีที่สุดจากเรา เทนฮากโดนกล่าวถึงอนาคตของเมสันกรีนวูด แต่เขาปฏิเสธที่จะตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องนั้น ผมพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปหมดแล้วตอนอยู่นิวยอร์กผมไม่อยากตอบคำถามนี้อีกแล้วเพราะทุกอย่างมันไม่ได้ต่างไปจากเดิมเลย ผมให้ความเห็นของตัวเองไปแล้วและผมไม่อยากพูดถึงเรื่องนั้นอีก เอริกเซนพูดถึงฮอยลุนว่าที่เพื่อนใหม่แมนยูคริสเตียน เอริกเซนกองกลางเดนมาร์กของแมนยูไนเต็ดกล่าวถึงเพื่อนร่วมทีมรายใหม่อย่างลาสมุสฮอยลุนว่าสามารถสอบผ่านกับปีศาจแดงได้ไม่ยากคริสเตียน เอริกเซนกองกลางทีมชาติเดนมาร์กของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ได้โอกาสพูดถึงว่าที่เพื่อนร่วมทีมรายใหม่อย่างลาสมุสฮอยลุนที่กำลังจะย้ายมาจากอตาลันตา ว่าจะสามารถสอบผ่านกับปีศาจแดงได้ไม่ยากหลังเห็นฟอร์มด้วยตัวเองแล้วในนามทีมชาติเดนมาร์ก ฮอยลุนถูกคาดหมายว่าเขาจะเปิดตัวกับแมนยูภายในสัปดาห์นี้หลังจากอตาลันตาตอบรับข้อเสนอเป็นที่เรียบร้อย ขณะที่กองหน้าเดนิชโอเคกับสัญญาที่แมนยูยื่นให้เมื่อเป็นแฟนบอลปีศาจแดงอยู่แล้ว ผมมองว่าเราไม่ได้รับความสนใจจากสื่อเดนมาร์กมากนัก นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้คนนอกเดนมาร์กถึงไม่ค่อยรู้จักฮอยลุนมากเท่าไหร่ เขาเป็นคนน่ารัก เป็นนักเตะที่ดี พัฒนาตัวเองขึ้นมาได้มาก พาตัวเองไปสู่การเป็นเบอร์ 9 อย่างแท้จริง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขาเล่นในทีมชาติ ผมต้องบอกตามตรงว่าผมไม่ได้ดูเขาเล่นให้กับอตาลันตามากนัก แต่ผมก็พอจะรู้ว่าเขาเล่นยังไง และเขาเข้ากับระบบทีมของเขาได้ดี มันชัดเจนว่าเขาคือนักเตะชั้นเยี่ยม ผมได้คุยกับเขาตอนเข้าเล่นทีมชาติ แน่นอน ผมเล่าให้เขาฟังถึงหลายเรื่องในสโมสร ทั้งที่ดีและไม่ดี ในท้ายที่สุดเขาก็ต้องมาเจอด้วยตัวเอง อัมราบัตเลือกแล้วย้ายซบทีมใดหากอำลาฟิออเรนติน่า โซพิยานอัมราบัตกองกลางฟิออเรนติน่าเลือกต้นสังกัดใหม่ได้แล้ว ในการบอกลาม่วงมหากาฬซึ่งก็คือแมนยูไนเต็ดนั่นเอง กองกลางโมร็อกโกของฟิออเรนติน่าตกเป็นข่าวกำลังตัดสินใจเลือกต้นสังกัดใหม่ ในการอำลาทีมม่วงมหากาฬไปในซัมเมอร์นี้ ซึ่งก็คือการร่วมงานกับเจ้านายเก่าเอริกเทนฮากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเอง ในส่วนของแมนยูก็มีข่าวว่าเตรียมปล่อยทั้งเฟร็ดและโดนี่ฟันเดอร์เบกออกจากทีมทำให้เทนฮากต้องการหามิดฟิลด์รายใหม่เข้ามาทดแทน ซึ่งอัมราบัตก็เป็นเป้าหมายอันดับแรก ล่าสุดตุตโตสปอร์ตสื่ออิตาลีระบุ เจ้าตัวตัดสินใจแล้วเช่นกัน ที่จะอำลาฟิออเรนติน่าออกไปเล่นกับที่อื่น โดยเจ้าตัวได้บอกลาเพื่อนร่วมทีมพวกมหากาฬแล้ว และจุดหมายที่ต้องการไปก็คือโอลด์แทฟฟอร์ด